สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งในรายการพระคำนำชีวิตนะครับ วันนี้จะเป็นเรื่องที่ 13นะเรื่องที่ 13ในมัทธิวบทที่ 2 ข้อ 13ถึง18 มัทธิวบทที่ 2 ข้อ 13ถึง18นะครับก็พูดถึงการที่พระเจ้าใส่ให้ทูตสวรรค์มาเนี่ยพระเจ้ามาปรากฏกับโยเซฟในความฝันนะครับความฝันแรกเราจำได้ใช่ไหมครับ ก็คือให้รับนางมารีมาเป็นภรรยา ความฝันที่2นะครับ เฮโรดซึ่งทราบข่าวว่าพระเยซูคริสต์มาประสูติเนี่ยก็เกิดความ อะไรความไม่ใช่ความกลัว ความอิจฉา นะกลัวว่าพระเยซูจะมาแย่งบัลลังก์ของเฮโรดแล้วก็สั่งประหารเด็กทั้งหมด ความฝันที่2มาปรากฏกับโยเซฟเพื่อให้โยเซฟและมารีเนี่ยนำกุมารเยซูหนีไปที่ อียิปต์ นะนั่นคือ2ความฝันที่เกิดขึ้นกับชีวิตของโยเซฟ ทำไมต้องหนีในอียิปต์อย่างที่กล่าวเมื่อสักครู่ก็คือว่าเมื่อพระเยซูคริสต์ประสูติมา โหราจารย์ซึ่งเราได้เรียนรู้เมื่อวานนี้นะก็ไปถาม ว่ากษัตริย์ที่จะเกิดเนี่ยเกิดที่ไหนคือไปถามกับเฮโรดเพราะว่าก็ไปเจ้าเมืองเนาะเป็นเจ้าไปถามเจ้าเมือง เมื่อเจ้าเมืองหรือเฮโรดทราบข่าวก็ วุ่นวายใจเพราะว่าอะไรเพราะว่า โหราจารย์บอกว่ากษัตริย์ที่จะเกิดมาโอ้ยไม่ได้เลย จะมีใครมาแย่งเลื่อยขาเก้าอี้ตัวเองไม่ได้ นะก็จึงมีการสั่งประหารเด็ก ลงมา2ขวบพระคัมภีร์บันทึกว่าในข้อ20ในข้อ16นะครับ ครั้นเฮโรดเห็นว่าพวกโหราจารย์หลอกท่านก็กริ้วยิ่งนัก ก็กริ้วโกรธยิ่งนักจึงใช้คนไปฆ่าเด็กผู้ชายทั้งหมดในบ้านเบธเลเฮมและที่ใกล้เคียงตั้งแต่อายุ2ขวบลงมานะครับ ทำไมต้อง2ขวบเพราะอะไรเพราะว่าระยะเวลาที่โหราจารย์เดินทางจากบ้านตัวเองมาถึงเบธเลเฮมก็ใช้เวลาอย่างที่บอกว่าอย่างน้อยก็คือเป็นเดือน3เดือนขึ้นไปแต่ เฮโรดก็ตัดไฟ 2ขวบเลยตัดเหี้ยนเลยตัดเหี้ยนนะครับ ทูตสวรรค์ก็บอกโยเซฟว่าให้หนีไปนะครับทำไมเฮโรดจึงต้องกลัวขนาดนั้น นะครับ อย่างที่กล่าวตอนต้นคือว่ากลัวแย่งมาเลื่อยขาเก้าอี้ตัวเอง ซึ่งเราก็พบความจริงอย่างหนึ่งว่า พระเยซูคริสต์มาก็ไม่ได้มาเพื่ออำนาจฝ่ายโลก ใช่ไหมครับไม่ได้มาเพื่ออำนาจฝ่ายโลก เฮโรดก็กลัวไปเองว่าพระเยซูคริสต์จะมาแย่งชิงบัลลังก์หรือจะมาเลื่อยขาเก้าอี้ตัวเองแล้วก็ มาเหมือนกับมา กอบกู้เอกราชแล้วก็เพื่อที่จะกำจัดเฮโรดนะครับซึ่งเป็นความคิดที่คนละเรื่องความคนละเรื่องแต่เฮโรดก็ ไม่รู้แหละ <laughs> ตัดตอนก่อน <laughs> ตัดตอนก่อนนะนั่นคือเรื่องแรกความจริงที่สองก็คือว่าถ้าเราดูเวลาจริงๆก็ไม่ใช่เวลาที่เฮโรดจะมากลัวพระเยซูเพราะอะไรเพราะว่ามันต่างกันอย่างน้อย 40-50 ปี นะ ไม่แน่ใจว่าเฮโรดตอนนั้นอายุเท่าไหร่แต่ว่าผมเชื่อว่าก็ต้องน้อย40หรือ50ขึ้นไป อายุห่างกัน 40-50 ปีจะมากลัวอะไรกว่าพระเยซูคริสต์จะเป็นผู้ใหญ่หรือจะมาเป็นผู้นำได้เนี่ยเฮโรดก็ตายไปแล้วใช่ไหม <laughs> เฮโรดก็ตายไปแล้ว แต่ว่าเฮโรดก็ยังกลัวอยู่แล้วก็สั่งประหารเด็กทั้งหมดที่ตั้งแต่อายุ2 ขวบลงไป นั่นคือความ วุ่นวายใจความวิตกกังวลความขลาดกลัวที่เกิดขึ้นกับเฮโรดมันส่งผลอะไรส่งผลก็คือว่า มันทำให้เฮโรดเอง พลาดจากสิ่งที่ดี สิ่งที่ดีคืออะไรคือสันติสุข ใช่ไหมสันติสุข นะสันติสุขที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขาเองแทนที่เขาจะมีสันติสุขกลับไม่มีสันติสุข และสิ่งที่สองก็คือว่า ความกลัวความวิตกกังวลทำให้เขาเองทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องก็คือสั่งฆ่าเด็กตั้งแต่อายุ2 ขวบ หลายครั้งเราก็มี นะชีวิตคล้ายๆกับเฮโรด เราวิตกกังวลเรากลัวเราวุ่นวายใจเรานู่นนี่นั่น ทำให้เราขาดสองอย่างเหมือนกัน เราให้เกิดสองอย่างเหมือนกันก็คือเกิด ขาดสันติสุขในชีวิตของเรา แล้วก็บางครั้งก็นำไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาด นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นหลายครั้งก็เกิดขึ้นกับเราเหมือนกันเพราะฉะนั้นให้เรากลับมาทบทวนแล้วก็พิจารณาตัวเราว่า ความวิตกกังวลความหวาดกลัวความวุ่นวายใจของเราเนี่ยทำให้เกิดสองสิ่งนี้หรือเปล่า ทำให้เกิดสองสิ่งนี้หรือเปล่าถ้ามันเกิดขึ้น ก็ต้องกลับมา ตั้งสติ <laughs> สงบ มอบเรื่องราวที่เราวิตกกังวลวุ่นวายใจไว้กับพระเจ้า แล้วเราจะได้สองสิ่งนี้ เราจะมีสันติสุขแล้วเราจะไม่ตัดสินใจ ในสิ่งที่ผิด นะจริงๆเรื่องประเด็นแรกก็คือสันติสุขเป็นเรื่องสำคัญนะ หลายครั้งมีก็วุ่นจริงๆอาจจะไม่เป็นความทุกข์ก็ได้แต่เป็นเรื่องที่ต้องตัดสินใจ เรื่องเรายังไงดีนู่นนี่นั่นก็จะมี ประเด็นอยู่ในหัวตลอดเวลาใช่ไหมแต่ถ้าเรามอบไว้กับพระเจ้ามันจะเกิดสันติสุข และเป็นสิ่งที่เราปรารถนาที่สุด ขอพระเจ้าอวยพรครับ